วันนี้เมนูปลาเนื้ออ่อนครับ ช่วยแนะนำเมนูด้วยนะครับ ว่าเราจะทำอะไรกันดี ทำอะไรกินดี เมนูปลาเนื้ออ่อนครับ มื้อนี้ได้ปลาเนื้ออ่อนมา ได้เฮาสิเฮ็ดเมนูหยังก็ตามมาเบิ่งเด้อครับ มื้อนี้ได้ปลาเนื้ออ่อนครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดนึ่งปลาเนื้ออ่อนใส่ผัก แล้วก็สิแกงครับ นี่ครับ วิธีการเฮ็ดของเฮาก็หมักครับ ใส่กระเทียมจักหน่อยหนึ่ง ใส่เกลือชูรส ซีอิ๊วขาวหน่อยหนึ่งครับ หมักไว้จักประมาณ 10 นาทีครับ เสร็จแล้ว แล้วก็เตรียมผักครับ มีบวบ มีกวางตุ้งนะ เอาผักที่เราหาได้นะครับ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไป นี่ นึ่งปลาเนี่ยขาดบ่ได้คือผักอีตู่เด้อ นี่ผักอีตู่ ผักอีตู่ เอาหอมใส่จักหน่อย ต้นหอมเนี่ย แล้วก็บักพริก ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ขั่วหอมกระเทียม นี่พริกหอมกระเทียม เดี๋ยวสิตำแจ่วบ่นี่ ตำแจ่ว ว่าสิตำแจ่วบักกอก ตำแจ่วบักกอก กินกับนึ่งปลา เนี่ย บักกอกบ้านเฮา บักกอกบ้านเฮาหลายคัก เนี่ยเบิ่งเนี่ย สุกแล้ว เนี่ยหล่นเต็มเลย ใผอยากได้มาเก็บเอาเด้อ เนี่ย บักกอกหลายคัก เนี่ย ขั่วพริกสุกแล้ว เฮาก็ตำ ตำ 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 ตำให้มันแหลก ผู้ใดบ่มักแหลกก็บ่ต้องแหลก ปรุงเครื่อง ชูรส น้ำปลา น้ำปลาแดก ใส่บักกอกลงไป ก็ใส่หอมลงไปอีกจักหน้อยก็แล้วแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แจ่วบักกอกครับ นี่ครับ แจ่วบักกอกกินกับนึ่งปลาแซ่บๆ นึ่งปลา นึ่งปลาเสี่ยม นึกว่าปลาเนื้ออ่อนนะครับ นี่นึ่งปลาก็สุกแล้ว นึ่งปลาเนื้ออ่อนกับแจ่วบักกอก ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาเด้อ มาเด้อ
ได้อย่างไรว่า ใครกัน ได้อย่างไรว่า ใครกัน